สุนัขจรจัดข้างวัด โทรมและผอมโซ ผู้คนต่างมองข้ามมันไป ทิ้งข้าวปลาอาหารที่เหลือให้มันอย่างสงสาร แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ภายใต้ดวงตาใสซื่อคู่นั้น มันคือวายุ ผู้พิทักษ์ที่ถูกเลือกจากทวยเทพให้มาปกป้องโลกมนุษย์ วันหนึ่ง ขณะที่ชาวบ้านกำลังหวาดกลัวกับปรากฏการณ์ประหลาด เมฆสีดำทะมึนปกคลุมทั่วเมือง เกิดพายุหมุนพัดกระหน่ำทำลายทุกสิ่ง ทันใดนั้น วายุที่ดูอ่อนแอก็ยืนขึ้น ขนของมันส่องประกายเรืองรอง ร่างกายขยายใหญ่ขึ้น กลายเป็นสุนัขสีทองอาราม ปากคำรามกึกก้อง ปล่อยคลื่นพลังงานสีฟ้าบริสุทธิ์ พุ่งเข้าปะทะพายุหมุนอย่างไม่ลังเล ทวยเทพบนสวรรค์ต่างมองลงมาอย่างภาคภูมิใจ พลังที่วายุปลดปล่อยออกมานั้น สามารถสลายเมฆดำและหยุดยั้งพายุได้อย่างฉับพลัน แสงสว่างเจิดจ้าสาดส่องลงมาอีกครั้ง เมื่อพายุสงบ ชาวบ้านที่รอดชีวิตต่างตะลึงงันกับภาพที่เห็น เมื่อแสงจางไป วายุก็กลับคืนร่างเป็นหมาวัดตัวเดิม เดินไปเลียมือเด็กน้อยที่นั่งตัวสั่นอยู่ข้างถนน ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทว่าความจริงคือ ผู้พิทักษ์แห่งเทพได้แสดงปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่แล้ว